ก็จะถ้าพูดถึงภาษาโลกก็จะค่อนข้างจะเคร่งครัดหน่อย ในเรื่องพระวินัยเพราะว่าการเป็นพระ อย่างที่อาจารย์เคยบอกแหละ มันคือญาติโยมเนี่ย จะต้องเป็นที่พึ่งให้ญาติโยมได้จริงๆอย่างเราคิดว่า พอวันสำคัญหรือวันที่เรามีโอกาสอยากจะมาทำบุญ แต่ว่า ในทางพุทธศาสนาเราการทำบุญจริงอยู่ว่าเราทำที่ไหนบุญนั้นได้หมด ทำกับอะไรได้หมดแหละ แต่ ทีนี้มันมีแต่ว่า แล้วจะ ถ้าอยากได้บุญเยอะ อานิสงส์เยอะขึ้นนะเราจะทำที่ไหนกับใคร มันเคยมีคนไปถามพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะเมื่อก่อนว่า ถ้าเราจะทำทานทำบุญเนี่ย เราจะทำที่ไหนดีทำที่ไหน พระพุทธเจ้าบอกว่าทำที่เราอยากจะทำนั่นแหละทำที่ใจเราอยากจะเสียสละ อะไรก็ได้หมูหมากาไก่ข้างทาง ชาวบงชาวบ้านตกทุกข์ได้ยาก ขี้เหล้าเมายาได้บุญหมดแต่ อานิสงส์บุญ แต่ละให้แต่ละสัตว์แต่ละชนิดแต่ละบุคคลไม่เท่ากันละทีนี้ อย่างเช่นเราให้สัตว์เดรัจฉานก็ได้ประมาณหนึ่ง มาให้มนุษย์ก็ประมาณหนึ่งแล้วมนุษย์มันก็มี ภูมิจิตไม่เหมือนกัน มนุษย์เราไปให้มนุษย์ขี้เหล้ามันก็ได้บุญอยู่แต่ว่ามันก็ยังไง อานิสงส์มันคือเอาได้ตังเรามันก็เอาไปซื้อเหล้ากิน หรือไปซื้อข้าวกินก็แล้วแต่อะไรเงี้ยไปให้โจรบางทีมันก็ไปซื้ออาวุธอะไรประมาณเนี้ยนะอันนี้คืออาจารย์เล่าให้ฟังแต่ทีนี้ ให้กับคนที่มีศีลทีนี้ มีศีลห้าอย่างเงี้ย แต่เป็นคนธรรมดานะจะเป็นที่ว่ามีศีลห้าแต่เผอิญเขาอาจจะตกทุกข์ได้ยากเลยแต่เขามีศีลห้าก็เป็นคนดีนี่เริ่มได้อานิสงส์เยอะขึ้น แล้วให้กับผู้มีศีล 10ศีล227พระเณรเห็นไหมพอเราก็อยากจะทำบุญเราก็นึกถึงพระเณรกันใช่ไหม แต่ทีนี้พอมาพูดถึงพระเณรมาพูดถึงวัดวาพระเณรมันก็มี ใช่ไหมระดับวัดระดับพระเณร แบบไหนเพราะพระเณรมันก็คือปุถุชนเข้ามาบวช บางที บางครั้งบางที่บางบุคคลบาง พระสงฆ์องค์เณรบางจำพวก ก็อาจจะความบริสุทธิ์ทางด้านจิตใจไม่เท่ากันอีกเห็นไหม มันก็ อานิสงส์ที่เราให้น่ะ อย่างสมมติ100นะ มันก็จะไล่มาว่าอานิสงส์ไอ้100ให้เท่ากันน่ะตั้งไล่มาตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานขึ้นมายัน คนที่มีศีลเขาพระพุทธเจ้าให้ดูคนให้ดูที่ คุณธรรมศีลธรรมเป็นที่ตั้งไม่ได้ให้ดูความจนความรวยยศถาบรรดาศักดิ์อะไรพวกนี้เนาะก็นั่นแหละ เวลาเราจะให้ทานเราก็ไม่มองตรงนั้นเรามองที่ว่า ผู้ไหนมี ความประพฤติปฏิบัติเวลาเรามาวัดเราก็ อันนี้มันก็ เราก็ต้องใช้ ภาษา โลกเราเรียกว่าวิจารณญาณ ในการทำบุญ เพื่อที่จะ เงินเราหรือข้าวของเราที่เราไปแลกเข้ามาได้ต้นไม้ได้อะไรพวกนี้ที่จะมาถวายอาจารย์เนี่ย มันได้มาด้วยความ ก็เรียกว่าแรงกายแรงใจหยาดเหงื่อแรงกายมาพัก ก็คือต้องใช้ กำลังกายกำลังใจ ทุกกว่าจะได้มาทีนี้มันก็ควรที่จะ การที่จะเสียสละหรือต้องการทำบุญมันควรที่จะได้ ไม่เสียละลายไปกับแม่น้ำคือให้มันได้เยอะหน่อยอย่างเงี้ยให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เรามานั่นแหละก็คือ สิ่งที่ส่วนใหญ่อาจารย์ใครทำบุญอาจารย์ก็จะแนะนำเรื่องนี้ด้วย เพราะว่า ถ้าเราไม่แนะนำเรื่องนี้ชาวพุทธก็จะกลายเป็น ทำบุญโดยที่ไม่เข้าใจในหลักการ ถามว่าได้บุญไหมมันได้แต่อานิสงส์มันต่างกันอย่างนี้เป็นต้นให้กับทีนี้พระผู้มีศีลทีนี้ภูมิธรรมของพระเขาก็มี ระดับพระโสดาพระสกิทาคาพระอนาคาตลอดถึงพระอรหันต์เห็นไหมให้กับพระโสดาบันร้อยเท่าพันเท่าก็ไม่สู้ให้กับพระสกิทาคาไม่สู้พระสกิทาคาก็ไม่เท่าสู้พระอนาคาพระอนาคาไม่สู้พระอรหันต์ ให้กับพระอรหันต์อานิสงส์ผลบุญก็ไม่เท่ากับให้พระอริยสาวกให้พระอริยสาวกก็ไม่เท่ากับทำบุญกับพระพุทธเจ้าเห็นไหม มันจะเป็นลดหลั่นกัน ถอยกลับลงไปเหมือนกัน ให้กับเดรัจฉานร้อยเท่าพันเท่าก็ไม่ให้ก็ไม่สู้กับให้กับมนุษย์ ไม่ว่ามนุษย์ผู้นั้นจะเป็นผู้ยัง จะดีหรือไม่ดีก็ตามเพราะว่าเนื่องจากมนุษย์นั้นก็ยัง ถ้าเป็นผู้ขี้เหล้าเมายาเป็นใบ้เสียจริต หรือเขายังไม่ได้ดีนะตอนนี้ แต่มนุษย์นั้นยังมีโอกาสสร้างคุณงามความดีและสร้างประโยชน์ให้โลกมากกว่าให้สัตว์เดรัจฉานไงให้สัตว์เดรัจฉานเราก็ได้บุญอยู่แต่ให้ตายยังไงมันก็คือสัตว์ หมาแมวอะไรแต่ว่าควรที่จะให้ความเมตตาเหมือนกันนั่นแหละแต่ในแง่ของ อานิสงส์เนี่ยมันจะไม่เท่ากันนี้ก็คืออาจารย์ก็ ฝากไว้ตรงนี้ แล้วก็อันเนี้ยจะถวายก็ ต้องเสียบไว้ตรงนี้นะ ก็แล้วรีบไปไหนไหมเนี่ย ไม่ได้รีบละกลับ
ผมไม่ได้รีบก็เดี๋ยวต้อง คือจะเข้าโรงแรมหลัง6 โมง
ก็ ในฐานะที่ว่า เป็นชาวพุทธเรา นอกจากการให้ทานสิ่งที่ควรรู้ อาจารย์ก็ต้องบอกทุกครั้งนั่นก็คือการรักษาศีล แล้วอานิสงส์มันจะได้เยอะกว่าให้ทานทีนี้ในแง่ของอานิสงส์ของการปฏิบัติ เนื่องจากอะไรเนื่องจากให้ทานเนี่ย มันง่ายกว่ารักษาศีล ยกตัวอย่างเช่นโจรน่ะ โจรมันก็ให้ทานได้นะ คือมันไม่มีศีลคือใครไม่มีศีลไม่มีธรรมก็สามารถให้ทานได้มันเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นหลักการที่ง่าย คล้ายๆกับใครมีตังใครมีข้าวมีของมันก็เอามาทานได้ โจรไปปล้นเขามามันก็เอามาทานได้เหมือนกันโจร แต่เพราะว่าทานที่จะให้สำเร็จดีก็เพราะว่าศีลนั้นก็ต้องมีด้วย แต่ให้ทานหรือรักษาศีลก็ตาม การภาวนาหรือการนั่งสมาธิการดูรู้ ตัวเอง รู้ความเป็นไปของโลก รู้อนิจจังความไม่แน่นอนของโลกรู้ทุก ขัง ความอดทนไม่ได้ความเป็นทุกข์ของโลกความทนได้ยากของโลกใบนี้รู้อนัตตาโลกใบนี้ไม่สามารถที่ใครมาเป็นเจ้าข้าวเจ้าของได้แม้แต่ตัวเราแม้แต่ร่างกายเราสุดท้ายเดี๋ยวก็เปื่อยเน่าสลายตายไป ถ้ารู้ตรงนั้นเรียกว่าภาวนา อานิสงส์จะเยอะกว่าสองอย่างนะ แต่ถ้าสามอย่างเราพร้อม ทำไปได้กลมกลืนกันยิ่งดีเลย หมายความว่า มีโอกาสเราให้ทาน มีโอกาสรักษาศีลเรารักษา มีโอกาส ภาวนา เราภาวนาเช่นมีโอกาสเราให้ทานอย่างนี้ถูกต้องเมื่อมีโอกาสเราให้เราไปเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก รถ เราขับรถไปรถเขาอาจจะขอความช่วยเหลือข้างทางมีความเมตตาช่วยกันอันนี้ได้บุญ ทีนี้ การมีโอกาสรักษาศีลไม่ใช่หมายความว่าการรักษาศีลไม่ได้หมายความว่ามาขอศีลในวัด อันนี้บางคนจะเข้าใจผิดว่ารักษาศีลต้องมาขอศีล อันทำไมยังอะไรกูอันนี้ไม่ใช่การรักษาศีล อยู่เรารักษาเลยก็ได้ ก็คือศีลห้าเรารู้อยู่แล้ว อันไหนควรอันไหนไม่ควรในห้าอย่างอย่างนี้เป็นต้นก็คือการรักษาไม่จำเป็นต้องมานั่งขอกับพระไม่เกี่ยวนะรักษาศีลอันนี้ให้เข้าใจหรือเป็นศีลวิรัติก็คือ สมมุติ มียุงมากัด รถจะเงื้องแล้วจะตบแล้ว แต่เอ๊ะ เอาไว้มันไม่ได้ มันก็นิดๆหน่อยๆนะฆ่ามันก็อ้าวมันก็คงหิวสมมติอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นศีลละเห็นไหมศีลเกิดขึ้นในขณะ นั้นได้เลยนะไม่ต้องอันนี้ภาวนาเหมือนกันทีนี้ภาวนาก็ไม่จำเป็นที่ต้องในวัดเหมือนกัน ในบ้านเราก่อนนอนเนี่ยเราพักอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ย ลองฝึกไว้ ช่วงที่ยัง ฝึกนั่งสมาธิฝึกดูลมหายใจอานาปานสติดูลมเข้าดูลมออกก่อนนอน หรือจะ เราจำได้อยู่แล้วสวดมนต์ไหว้พระเล็กๆน้อยๆเอาอานิสงส์อย่างน้อยภพภูมิเทวดาเขารับรู้ได้เอาอานิสงส์ให้กับตัวเองอันนี้ อันนี้สมควรแก่แบบว่า อาชีพเราเพราะว่าเราต้องเดินทางเราต้องทำงานเราไม่เหมือนพระหรือครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์ผู้พันปฏิบัติท่านไม่มีอะไรทำท่านก็ ดูจิตดูเดินจงกรมภาวนาถ่ายเดียวส่วนพวกเรามีงานมีการมีเรื่องที่จะต้องคิดเรื่องอะไรแต่ มันจะต้องมีแหละถ้าเราไม่ขี้เกียจจนเกินไปเห็นไหม เวลาให้ทานมันจะต้องมีแหละอยู่ที่ว่ามันจะ ปีกตัวแบบกล้าที่จะเสียสละหรือเปล่าอย่างนี้ หรือการรักษาศีลอยู่ที่เราจะ กล้าที่จะฝืนใจตัวเองหรือเปล่าศีลก็คือการต้องควบคุมจิตใจตัวเองให้อยู่เป็นปกติศีลน่ะคือศีละศิลาล้อมาจากคำว่าศิลาคือแท่งหินมหึมา ตั้งตระหง่านอยู่ไม่หวั่นไหว ไม่มีอะไรมาทำให้เรา หวั่นไหวไปกับลมพายุ อะไรคือศิลาคือความตั้งมั่นของจิตนั่นคือศีล สมาธิปัญญาก็เหมือนกันนะอยู่ที่ว่าเราจะ เสียสละเวลาได้ไหม เห็นไหมเพราะว่าเราเสียสละข้าวของมันก็พอเสียสละได้แต่เสียสละบางทีเราอาจจะเช่นว่า ขับรถไปโดนเขาปะหรือโดนเจ้านาย บีบหรือโดนลูกน้อง ว่าหรือโดน ลูกค้าตำหนิอะไรก็แล้วแต่ บางครั้งบางทีมันรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจขึ้นมาทั้งสองมุมนะทั้งพอใจและไม่พอใจมันต้องมีคนด่าและต้องมีคนชมโลกใบนี้ และก็ต้องมีคนที่ไม่ได้ด่าไม่ได้ชมก็เฉยๆเพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่3มุมในความรู้สึกของคนเรา ดังนั้นเรา รู้เท่าทันใน3มุมนี้หรือไม่ นี่เป็นภาวนาแหละเห็นไหม นั่นง่ายๆนะเรื่องของการภาวนาก็ไม่ได้ ต้องมาเคร่งเครียดอะไรมากแต่ขอให้เข้าใจหลักการมาอ๋อการภาวนาที่จริงแล้วก็คือการ เห็นตัวเอง พิจารณาตัวเองแล้วก็กล้าที่จะฝืนตัวเองหรือเปล่าบางทีโมโห เราก็ปล่อยตามอารมณ์ใช่ไหมบางทีเราก็ บางครั้งคิดได้สติทันมันก็ ยับยั้งได้ทันไงใช่ไหม บางทีมันก็ไม่ได้ทันบางทีมันก็หลุดเปิดเรากระทั่งรู้ๆนี่แหละว่าความโกรธไม่ดีความท่องมาได้หมดแหละแต่ละคนเนี่ยท่องมาตั้งแต่เด็กนี่แหละโกรธไม่ดีโมอะไรมันท่องได้หมดแหละแต่บางทีพออารมณ์มันเข้ามามันเปิดตำราไม่ทันหรอก บางทีใช่ไหมเอาแล้วเพราะว่าความเครียดความรายการงาน ยังไงลูกเมีย ญาติพี่น้องพ่อแม่บางหลายอย่างมันกดดันอันนี้ ตามหลักความโลกของเราเนี่ย นี่ลักษณะแบบนี้มันเป็น กรรมของใครของมันแต่นั่นแหละมันถึงเรียกว่า ฝืนกล้าที่จะฝืนความรู้สึกตัวเองไหม แต่บางทีเราจะเอาแค่ความชมไง คำด่าเราไม่เอาทั้งที่สองอย่างนี้มันมีคู่โลกอยู่แล้ว เราจะไม่เอาได้ไงก็มันมีคู่อยู่แล้วมันก็ต้องไปด้วยกันน่ะทั้งคำชมคำด่าและแม้กระทั่งคำที่ว่าคนที่เฉยๆกับเราเขาไม่ชมไม่ด่าทั้งสามอย่างนี้เราอย่าไปยึดติดมันนั่นแหละคือการภาวนาอันนี้คืออาจารย์ฝากไว้ จะได้ ไม่ได้มาแค่ว่าได้มาแค่ได้อานิสงส์ทาน มันแถมได้ว่าการได้มาอานิสงส์ทานในครูบาอาจารย์ที่ท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมเรายังได้ อย่างน้อยได้ฟังมุมเก็บความรู้ ประดับความรู้ไปในบางมุม แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็คือมาให้ทานแบบ ไปมาให้ทานแล้วไปอันนี้อาจารย์ไม่ค่อยอยากจะให้ทุกคนมาที่วันนี้อาจารย์ไม่ค่อยไม่มีอย่างนั้น ไม่มาแล้วทานให้พรแล้วก็ไปโยมมาทานให้พร มันเสียดายมันเสียดายความเป็นชาวพุทธของพวกเรา เสียดายความเป็นชาวพุทธของพวกเราเสียดายความเป็นชาวพุทธของ ความเป็นครูบาอาจารย์ที่ควรที่จะถ่ายทอดพูดให้เขาฟังบ้าง ตัวชาวพุทธพวกเราเองที่เข้ามา ของเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นสิ่งที่ อาจจะนำพาให้เราไปสู่ ภพภูมิที่ดีในวันข้างหน้าก็ได้ มันจะไปประมาทว่า นู้นอันนี้ อาจารย์ไม่เคยประมาทใครมาทำบุญทำทานจะบาทหนึ่งสลึงหนึ่ง ล้านหนึ่ง อะไรก็ตามแล้วแต่บุญวาสนาบารมีใครแต่ว่า จิตใจของคนนั้นถ้าหากถึงในธรรมพระพุทธเจ้าถึงในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์จริงๆอันนั้นนะคือสิ่งที่ต้องการ สิ่งให้ทานก็แล้วแต่บารมีใครใครก็ เรามีบุญวาสนามาได้ทำตามกำลังของใครของมันแต่ขอให้แค่ มองให้เห็นภาพรวมว่า ทาน ศีลภาวนาให้มันไปกลมกลืนกันหน่อย ส่วนใหญ่ชาวพุทธเราเท่าที่อาจารย์สังเกตเมืองไทยเราจะหนักให้ทาน พอมาพูดเรื่องศีลจะอ่อนแล้วแต่เรื่องให้ทานชาวพุทธเราค่อนข้างที่จะถือว่าใช้ได้ในมุมหนึ่งในมุมการตรงนี้ได้ใช้ได้แต่พอพูดเรื่องศีลแล้วเขาไม่เอาละคือให้กูไปทานอยู่แต่ให้กูไม่ให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ไม่ให้กินเหล้าเมายาไม่ให้กูไม่มันไม่เคยเอาใช่ไหม หนักไปกว่านั้นให้กูมานั่งภาวนากับอาจารย์กูยิ่งไปไม่ใหญ่เลยเห็นไหมมัน แต่อาจารย์ก็อยากจะให้มันกลมกลืนหน่อย อานิสงส์จะได้เยอะอันนี้อานิสงส์จะได้เยอะแต่ถ้าเราหนักให้ทาน แน่นอนว่าอานิสงส์ให้ทานมันมีแน่นอนล่ะเราไม่อดไม่อยากแน่นอนยิ่งให้ทานกับ สถานที่หรือครูบาอาจารย์ที่ท่านมีความบริสุทธิ์ทางศีลทางธรรมอะไรพวกนี้อานิสงส์ยิ่งเยอะเลย แต่อานิสงส์ให้ทานมันก็ทำให้เรามีอยู่มีกินมันก็ไม่ทำให้เรา ได้เกิดปัญญาหรือได้พ้นทุกข์เราก็ยังต้องเจอทุกข์เจออะไรก็ มันเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์สายวัดป่าเราก็ จะพยายาม เน้นมาที่ศีลแล้วก็ภาวนา ส่วนให้ทานแน่นอนมันเป็นพื้นฐานที่เราก็ต้อง บอกญาติโยมว่าการให้ทานเพื่อที่เราวันข้างหน้าจะพบหน้าหรือวันข้างหน้าจะพบนี้ก็ตาม มันได้อานิสงส์แน่นอน แน่นอนอันนี้ 1,000,000% ยิ่งกว่า 1,000,000% เลยเรื่องให้ทาน ความพอคนที่ว่าขี้ตระหนี่ พอมาเกิดในภพภูมิที่ อัตคัดทีนี้ก็จะโอดควร ทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นเอาพอเวลาเขาให้ทานก็ไม่อยากให้ทานต้องกับขี้ตะหนี แต่พอเวลา ไปเกิดในภพภูมิที่ตัวเองไม่พออยู่พอกินก็โอดควรเพราะมันจะลึกชาติไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ เอานี่เอาใส่ไว้ในนี้นะปัจจัยใส่ไว้นี้แล้วส่วน นมกับไข่อันนี้เอาไปวางไว้ตรงนี้ให้อาจารย์หน่อย เนื่องจากว่า วางไว้ข้างๆในน้ำมันนะ เดี๋ยวค่อยรับพร เนื่องจากว่า ไข่และนมเนี่ย เราเอามาตอนช่วง หลังเที่ยงไปแล้ว อันดับหนึ่ง มันก็คือไม่สามารถที่จะอาจารย์ไม่ได้ฉันนมไม่ได้ตอนกลางคืนด้วยนมก็เอาไว้ตอนเช้าเดี๋ยวพอเช้ามามันจะมีโยมมาจังหันหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เอาไปแช่ตู้เดี๋ยวเขาจะมาถวายอาจารย์เองค่อยๆทยอยถวายวันละขวดวันละขวดอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาโยมจะถึงได้ ซื้อตู้เย็นมาไว้ให้อาจารย์เพื่อที่บางทีโยมมาอย่างเงี้ยอยากจะซื้อนมซื้อ อะไรอาหารก็เพราะว่าวัดเราไม่ค่อยเป็นวัดใหม่ แล้วก็ไม่มีชาวบ้านอะไรมาเท่าไหร่เรื่องอาหารขบฉันอะไรอาจจะอาศัยจากบิณฑบาตเป็นหลัก ก็จะมีโยมที่เวลาแวะมาก็จะซื้ออะไรที่เป็น อย่างเงี้ยนมเลยพวกเนี้ย เป็นพวกมาม่าปลากระป๋องเป็นไก่เป็นอะไรเอามาเก็บไว้ โยมที่เขามา ประจำอย่างเช่น โยมที่เป็นอุปถากอาจารย์พ่อใหญ่น้อยเนี่ยเขาก็จะรู้อย่างนี้เป็นต้น และสมมติว่าต่อให้มาตอนเช้าอาจารย์ก็ยังรับไม่ได้เนื่องจากพระวินัยกำหนดไว้ว่า สิ่งของที่เป็น อาหาร ถ้าภิกษุไปจับต้องหรือรับประเคนแล้ว ของสิ่งนั้นมันมีอายุแค่1คืน แปลว่า ถ้ารับเดี๋ยวนั้นณตอนเช้าต้องฉันให้หมดทั้งหมดนั้น ต่อทานไม่หมดเราไปรับประเคนแล้ว เอาไปฉันวันอื่นมันกลายเป็นรับของที่เป็นอาหารเก็บไว้ฉัน วันหลัง ซึ่งอันนี้ ถ้าพูดตามพระวินัยนะเราไม่ไปพาดพิงวัดอื่นนะพูดตามพระวินัยเลยนะ ผิดพระวินัย พอผิดพระวินัยเราจะทำยังไงให้ถูกต้องตามพระวินัยไม่ผิดก็ โยมวางไว้ ไม่ต้องรับประเคน เดี๋ยวให้โยมเขามาแต่ละวันเขามาจัดสรรหรือเขาอาจจะเอากลับไปที่บ้านก็แล้วแต่เขาเพราะอาจารย์ทำเองก็ไม่ได้อีกแล้วมันผิดพระวินัยอย่างนี้เป็นต้นซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ อาจารย์ก็ต้องอธิบายด้วยให้เราได้เห็นภาพว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาตอนแรกว่า เราให้ทานกับผู้ที่มีศีลถ้ายิ่งบริสุทธิ์ทานของเราให้ยิ่งบริสุทธิ์เห็นไหมแล้วจะบริสุทธิ์ได้ยังไงถ้า พระหรือผู้รับไม่บริสุทธิ์เห็นไหมมันเลยองค์ประกอบถ้ามันครบแบบนี้ให้มั่นใจได้เลยว่า อานิสงส์ที่เรามาให้ทาน มันได้เยอะ นะมันได้เยอะนี่ ให้เข้าใจอย่างนี้